แม่
อะไรอะ
นึกว่ากินแล้วมีมาเสริมหล่อ
เปลี่ยนลุค
ลุกอะไรอีก
โอ้โหเห็นตรงนี้หมดเลยอะ โอ้
กินเถอะเดี๋ยวก็พาเราไปเที่ยงเลยร้อน เที่ยงอยู่แล้วแหละไม่ต้องกลัวหรอก เอาคนอื่น
จะไปกินนั่งตรงนั้นใช่ไหมต้องขยับมาทาง
ต้องให้เห็นแล้วหรอก
อืม
มีไข่ไหมเนี่ยปลาทู
โอ้ใครเข้ามาดูเร็วจัง นัดเหรอ สวัสดีครับนัด ผม นายนัด โอเคจำได้
อืม อืม
มาได้เวลา กินเริ่มจากอะไรก่อนฟักทอง
เชียไม่ใส่ซีอิ๊วเหรอ่ะ
อะไร
กะเพรา
ซีอิ๊วอร่อย
ซีอิ๊วดำ
ก็ใส่นะ
ได้เป็นสีดำ
อ่ะหรือว่าขาดไปยัง
เชียไม่ได้ใส่ลองดูสีก็รู้
อืม เป็นไปได้ มดมันชอบมาขึ้นธัญพืชใช่
ไม่เกี่ยวกับธัญพืชเชียร์ขนาดข้าว น้ำเปล่ามันยังขึ้นเลย
เออ แล้วตอนหลังๆก็มีมดแดงมาแล้วนะ
หน้าห้องอ่ะ
อืม เออวันนี้ไม่มีน้ำจิ้มฮะก็
เย็นค่อยทำน้ำจิ้มอ่ะ
อืม มันน่าจะยังไม่เสียมั้ย
ไม่เสียแล้ว
แต่ต่อให้ไม่มีน้ำจิ้มฉันก็ฝึกกินเปล่าๆได้ ยังมองไม่ค่อยเห็นนะ ผมกินข้าวไข่เจียวอยู่ครับอ๋อครับ เห็นตามปะ อือหือ วันนี้ใช้เวลา1 ชั่วโมงในการทำอาหาร มีอะไรบ้างธัญพืชเก้าสี อืม
เดี๋ยวคนก็ไม่เข้ามาดูบอก
เออโอเค
อืม
ยังไม่บอกเดี๋ยว ให้ ดูเอง ใช่ อือหือ นี่อันนี้ของโปรด อือหือ
อันนี้ของไม่โปรดแต่กินทุกวัน
อืม อันนี้ของใคร นี่ มาเราเริ่มกินกัน
กินจนอิ่มแล้วยังมาเริ่มอะไรอ่ะ
อ้าวแล้ว
กิน3 วันแล้วนะ
จะใส่พริกไทยดำด้วยอันไหน
2 วันแล้ว ภูมิใจ
นี่น้ำมะนาว สูตรเดิม อันนี้มีไอ้นี่ด้วยแอปเปิล กล้วยฟักทอง
เฉลยทำไมเนี่ย
ก็บอก ให้มันต่อไปฟังดูมากดูน้อยก็บอก
นี่น้ำทับทิม ไม่เห็น ไม่เห็นน้ำทับทิมสีแดง
ตอนกินน้ำทับทิม จะกินน้ำมะนาว ตามช้อนแก้วมา อันนี้ของจริงมา เอ้ รู้สึกเหมือนงานเลี้ยงฉลองอะนะ เวลากินเหมือนงานเลี้ยงฉลองทุกวันเลย อ๋อ
เหมือนเขาว่าจริงๆนะคนไทยกินข้าวกับข้าวอย่างเดียวไม่เป็น
เจียวเหรอ
เยอะแยะที่ผ่านๆมาเห็นเนี่ย ถ้าคนเรามีอยู่อย่างเดียวกินกันทั้ง10 คน อย่างเดียวแล้วก็ข้าวแค่นั้นแหละ แล้วก็แจ่วเหมือน
อ๋อก็เขาไม่ค่อยมีอะไรกิน ที่นี่มันอุดมสมบูรณ์
นั่นแหละ มันจะได้ไม่เปลืองไง ถ้าสมมติอะไรอันนั้นไม่ได้ซื้อใช่ไหมถ้าสมมติซื้อก็หลายอย่างมันก็เสียตังค์หลายอันไงแต่อันนั้นมีอย่างเดียวกินได้หมด
ไม่คือว่า
ทุกคนเนี่ย
มันอยู่ที่ว่าเรามีเยอะมีน้อยแล้วคนเขากินกับแบบว่า
อืม
พวกเรามีสองคนทุกอย่างเธอไม่กินแบบเธอเธอก็ไม่กินแบบเธอ
อืม อืม
ถ้ามีกันสี่ห้าคนยังไงก็ต้องได้กินนะ
ใครอะ
อืม
<laughs> มีใครกินกับแกแล้ว
ไม่หมายถึงถ้ามีกันเยอะ
มีเยอะเขาก็ไม่กินหรอกอาหารอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออ ใครไม่กิน
อันนี้เรียกว่าอาหารอะไรฝรั่ง
อืมอาหาร
อาหารมีประโยชน์ อืม
อืมคนดู20 กว่า
เอาบรอกโคลีขึ้นมา ใช้เวลาทำ1 ชั่วโมงอ่ะทุกคน เมนูทั้งหมดนี้ ตักไข่โป๊ะ ราดกะเพราไก่ นี่ กะเพราไก่บรอกโคลี ผักรวมใส่ไข่
ใส่อะไรมั่งอะเชฟ กะเพรา
นี่ กะเพราไก่ บรอกโคลีข้าวกล้อง
อะไรติดหน้าอกเชฟอะ
ใส่ผักรวม ไหน
นี่ข้างนี้ ข้างบนบน
ถั่วเหรอ
อืม
ถั่วนะ เออถั่วแล้วก็เห็บ
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่ในรายการ Abundance World รายการกิน เที่ยว วันนี้เราไม่ได้ไปเที่ยวเราก็จะกิน
ใครไปเที่ยวได้ทุกวัน
I want to eat ผม อะไร
สองผมแล้ว
ผม เป็นน้องพี่นัทนะครับ สวัสดีครับ โน้ตหวานใจ วันนี้ดี เยี่ยมเยี่ยม ใส่รูปโปรไฟล์ก็ใส่ชื่อเล่นตัวเอง ใช่จะคุยกับคนที่ใส่รูปโปรไฟล์ก็ชื่อเล่นตัวเองเท่านั้น คนที่ไม่ใส่รูปโปรไฟล์กับชื่อเล่นก็ โทษทีนะครับ แต่ว่าผมไม่คุยด้วย พวกเราเริ่ม advance ในการทำอาหารขึ้นแล้วนะ เริ่มเก่งเก่งขึ้น ปกติจะทำเป็นแต่เนี้ย แล้วก็เริ่มมาอย่างนี้แล้วก็เติมข้าว มีนี้ อันนี้เข้ามา มีอันนี้ผสมกันเลย แล้วก็อันนี้ กินข้าวกันทุกคน
กรอบมากเลยปลาทู
เนาะ ก็เชียร์รู้ว่าปลาทูทำจากทอดแต่ก็มากินนะ กระบวนการผ่านการทอด กินได้แต่ว่า ถ้าเลือกได้ก็ไม่กินนะ ถ้าไม่มีให้กินอ่ะ คงกิน นี่พวกเรา กินเพื่ออยู่ กินเพื่ออยู่รอด
อะไรเป็นผู้ใหญ่วะ
ก็มีคนบอกว่าอยู่เพื่อกินหรือว่ากินเพื่ออยู่ เรากินเพื่ออยู่ คนจะเข้าใจว่าอย่างนี้คืออยู่เพื่อกิน กินเพื่ออยู่คือว่ากินมาม่ากินปลากระป๋องเอามากินเพื่ออยู่แต่จริงๆแล้วเชียร์คิดว่ามันกลับกันไอ้อย่างเงี้ยคือว่ากินเพื่ออยู่คือว่าทำให้เราอายุยืนนานขึ้น80 ปี 90 ปี 100 ปีขึ้นไปอันเนี้ยเห็นไหมเพื่อความอยู่รอดของเราแต่ว่าถ้า เรากินพวกอาหารทั่วๆไปแบบ ทั่วๆไปอ่ะ ฟาสต์ฟู้ดหรือ นำอาหารที่มีน้ำมันหรือว่าใช้น้ำตาลเยอะในการปรุงแต่งหรืออาหารแปรรูปมาก อาหารที่มันจะก่อให้เกิดสารพิษหรือว่า โรคต่างๆอันนั้นมันเหมือนเราอยู่เพื่อกินเราก็จะมีชีวิตสั้นนะครับ แต่ถ้าเรา กินอาหารที่มีประโยชน์มันก็ทำให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น จะคิดว่า
เป็นอมตะ200 ปี เพื่อใครรอใครเล่นเกมใคร
ไม่เชื่อจะ อยู่ กับจักรวาลไปตลอด เป็นอมตะ อายุหมื่นปีล้านปี10 ล้านปี เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล แต่ความตายก็อาจจะเป็นการเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลก็ได้ใครจะรู้
ก็เปลี่ยนจากจักรวาลนี้ก็ไปสู่โลกนี้
มันเหมือน
อืม
เรา ย้ายจิตใจเข้าไปอยู่ในรูปแบบของ สสารหรือพลังงาน ถ้าเชียร์มีชีวิตอยู่เป็นหมื่นหมื่นล้านปีเชียร์อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ หลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ ต้องการมีชีวิตยืนยาว
หนังหนึ่งก็เหี่ยวหมดแล้วสิไม่มีอะไรมาตึง
อ่ะเอาก็คือว่าไม่เข้าใจ วิทยาศาสตร์แบบปัจจุบันไง
อืม
ย้อนวัยเซลล์ DNA อย่างเงี้ย
อืม จะเอาของใครมาใส่อ่ะ
reverse aging ฮะ อะไร
ใคร
ย้อนวัยเซลล์ก็เซลล์ตัวเองนั่นแหละก็ย้อนวัยไงให้เราดูเด็กลง
เซลล์
ใช่
เอาอะไรย้อนน่ะมันแก่ไปหมดแล้ว
อ้าวก็ทั้งอาหารการกินการออกกำลังกายการนอนพักผ่อน
ทางจิตจงจิตใจเออโอเคจิตใจอาจจะอยากอันนี้มันก็
เธอไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้พอไงเธอก็เลยไม่เข้าใจ
อ อวัยวะมันก็แก่มันก็เสื่อมตามอายุ
แต่ก็ไม่แปลกหรอกเชียร์ก็อาจจะยังศึกษามากไม่พอแต่เชียร์รู้ว่ามันเป็นไปได้
เออ
เชียร์ก็เลยอธิบายเธอยังไม่เข้าใจ
แต่ 99%คนก็ต้องคิดเหมือนเราแหละมั้ง ว่าจะเอาอะไรมา เซลล์อันไหนของตัวเองอ่ะจะให้มันเป็นหนุ่ม
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ สักวันหนึ่งเชียร์จะทำให้เธอเข้าใจ
อืม
เธออยู่กับเชียร์ไปต่อก็พอ
อืม เราก็แก่ก่อนแหละเรายังไม่เห็นหรอกเสียเอามาตรงมาตะเนี่ย ก็ตายห่าไปก่อนแล้ว
ไม่หรอก
เกิดใหม่แล้ว มาแล้ว
ไหน ใส่เสื้อก็ดีนะครับเพราะมันไม่อยากดูไม่น่าดู
อ๋อมาดูทำไมอ่ะอืม
ไม่อยากดูไม่น่าดูก็ไม่ต้องดูสิ ไอคนนั้นบอกไอเชียร์ใส่เสื้อ เชียร์ไลฟ์สดเชียร์ไม่เคยใส่เสื้ออยู่แล้ว
ไม่ต้องให้เห็นแล้วเราจะไม่ต้องนี่มั้ง เห็นแล้ว
แหมเป็นผู้ชายเปล่า ทำไมเป็นบอกว่าไม่อยากดูไม่ต้องดู คุณอยากดูของผู้หญิงคุณก็ไปดูสิ คุณไม่อยากดูผู้ชายก็ไม่ต้องดูเฮ้อ ใครแคร์ บล็อกก็จบ
เดี๋ยวเขามาใหม่ มีทุกวัน มีทุกวัน
ดีไหมเหอะเราจะได้บล็อก บางทีที่เชียร์ไม่พูดอ่ะ คือบล็อกไปเลย ขี้เกียจคุยขี้เกียจตอบ บล็อกอย่างเดียว เดี๋ยวนี้ใครไม่จำเป็นว่าต้องพูดคำหยาบใครพูดไม่เข้าหูเชียร์ในไลฟ์สดเชียร์บล็อก ถ้าแบบ เจอตัวจริงๆแล้วพูดไม่เข้าหูเชียร์ก็คงต่อยอ่ะ เชียร์โหดแบบนั้นเลยนะทุกคน ฉะนั้นน่ะก่อนพิมพ์ก่อนพูดอะไรคิดก่อน
หมาเห่ากลางคืนยังถือเหล็กจะไปฟาด
ถือกระบองเหล็กไปฟาดอ่ะ
โหดไหม โหดร้าย
ไม่ใช่ไม่ได้โดยฟาดหมา ฟาดคนว่ามันเห่าอะไร ไอ้พวกที่มันมาพิมพ์อ่ะ บอกไว้ตรงนี้เลยว่าคุณอยากจะพูดอยากจะคิดอะไรก็ช่าง คำพูดของคุณมันไม่ได้มีอิทธิพลกับผมเลย มันทำอะไรผมไม่ได้ ผมเป็นตัวของตัวเอง เชียร์อยากจะถอดเสื้อกินข้าวมันก็เรื่องของเชียร์
ก็กลัวเชียร์ไม่รู้ไงเขาก็เลยบอก
น่าจะคนมาใหม่ ไม่รู้จักเชียร์ซะ
ต้องขอบคุณเขาที่บอก เด็กด้วยเชียร์ไม่รู้ครับ เชียร์เพิ่งเกิดมาเป็นเด็กเบบี
ใต้ขอน้ำใส่น้ำแข็งจ้ะ ระวังหง โอเคจ้ะนะครับ
มาได้เสียงลายดังเลย
เออ
วันนี้ไปไหนกันหรือเปล่าคะลูก โทรหาแม่เลยนะ
อืม
<laughs> รับก่อน
เนี่ยเขาจะมานี่อ่ะมั้งนะ เขาไม่ผ่าน
ค่ะ
ฮัลโหลจ้า
อยู่คนเดียว
เออ
จะ ผ้าอยู่เบิร์ไปช่วยแม่เขาย้ายบ้าน
ย้ายไปไหนแม่
ย้ายไปอยู่ ที่ หนูไม่รู้จักหรอกแต่พูดให้ฟังที่ ราชบัว ตรงเลยหุบกระทิงไปสัก
อ่ะเธอเดี๋ยวเชียร์ไอ้นี่ปิดก่อน
เกือบ3 กิโลอ่ะ
อ๋อ
ประมาณนั้นเลยหุบกระทิงอ่ะเลยตลาดหุบกระทิงไปประมาณ